ช่วงรักเลือกได้ สนับสนุนโดยปากกาตราม้า รักเลือกได้สัปดาห์นี้ เราอยู่กันที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพสุวรรณภูมิค่ะ ชูรักชูรสของเราแวะมาฉีดวัคซีนรักให้กับน้องๆอย่างต่อเนื่องทุกปีเลยนะคะ ตอนนี้เรียกได้ว่าเรื่องรักแข็งแกร่ง ยิ่งเรื่องการท้องก่อนวัยเท่ากับศูนย์เลยละค่ะ อาจารย์ที่นี่จะมีกิจกรรมดีๆอย่างไร สอนน้องๆอย่างไรไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะถ้าเรื่องให้ความรู้เนี่ยอย่างที่บอกนะคะทั้งครูอาจารย์เนี่ยเดี๋ยวนี้เราพูดกันตรงๆแล้ว นะคะเราจะไม่พูดอ้อมๆเหมือนรุ่นเราแล้วนะคะเราจะบอกเลยว่า คือทั้งเพศหญิงเพศชายการใช้ถุงยางอนามัยนะคะตอนนี้เราเท่ากันแล้ว นะคะการปฏิเสธการร่วมเพศที่ไม่มีในเรื่องการใช้ถุงยางอนามัยผู้หญิงสามารถปฏิเสธได้ไม่ใช่เรื่องน่าอาย นะคะแล้วส่วนในเรื่องของทฤษฎีอย่างที่บอกทุกปีเลยนะคะเราก็ได้เชิญเนี่ยก็ต้องขอบคุณรายการชูรักชูรสด้วยนะคะจะพาคุณหมอเนี่ยที่ให้ความรู้นักศึกษาเนี่ยดีมากชัดเจนซึ่งกิจกรรมนี้เรามีทุกปีแต่ในเรื่องของการปฏิบัติเนี่ยเราก็ยังส่งเสริมในเรื่องของการจุดนะคะจุดที่เราให้ แจกถุงยางอนามัยนะคะเราจะไว้ที่ห้องกิจกรรมซึ่งนักศึกษาถ้ามีความประสงค์ทั้งหญิงและชายเนี่ยสามารถที่มาขอใช้บริการได้โดยที่เราก็ไม่ได้เปิดเผยในตัวนักศึกษานะคะ
เพื่อนผมฝากถามนะครับว่าแฟนเอาไม่มันนะครับควรทำยังไงดีครับ
ผมอยากจะถามว่าทำไมรักข้างเดียวมันเจ็บจังเลยครับ
โอ้
หลังจากที่ติดโควิดมาแล้วใช่ไหมคะแล้วประจำเดือนมาไม่ปกติ นานๆหรือว่านานๆมาทีก็คือผิดปกติไหมคะ
โอเคเป็นคำถามซึ่ง เราพบว่าผู้หญิงหลายต่อหลายคนในช่วงวัยรุ่นเนี่ย ที่ติดโควิดมาถึงแม้ไม่ได้เป็นอาการรุนแรงแต่ปรากฏว่าประจำเดือนมันเพี้ยน มาบ้างไม่มาบ้างหยุดไปบ้าง ในขณะที่ผู้หญิงที่วัยใกล้ๆวัยทองเนี่ยใกล้ๆวัยทองนะ บางคนหมดประจำเดือนไปเลยคำถามนี้มันก็อยู่ที่ว่าแล้วมันเกิดอะไรขึ้น ซึ่งในปัจจุบันเขาคงกำลังทำศึกษาวิจัยในระดับโมเลกุลอะไรต่างๆก็ว่าไปแต่การติดโควิดเครียดไหมลูก เครียดไหม เครียดไหมครับตอนช่วงโควิดระบาดใหม่ๆนะผู้ชายเป็นโรคหย่อนสมรรถภาพทางเพศเต็มไปหมดเลยเชื่อป่ะ นะและหลังจากนั้นเพราะตอนนั้นยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรติดแล้วจะเป็นอะไรจะตายไหมกินยาจะเป็นอะไรไหมวัคซีนจะเป็นอะไรไหมทุกอย่างเละอยู่ในอากาศนะช่วงนั้นนะงานศึกษาวิจัยทั่วโลกพบว่า สมรรถนะทางเพศผู้ชายลดลงนะครับเป็นโรคนกเขาไม่ขันเต็มไปหมดเลย งั้นผู้ชายเนี่ยฮอร์โมนเพศชายมันจะเกี่ยวข้องกับกิจกรรมทางเพศ แต่ฮอร์โมนผู้หญิงเวลามันเพี้ยนไปเพราะความเครียดมันเป็นไง รังไข่มันจะไม่ตกไข่ หรือมันตกไข่ไม่สมบูรณ์พอมันตกไข่ไม่สมบูรณ์ประจำเดือนมันจะมาบ้างไม่มาบ้างซึ่งถามว่าแล้วเมื่อไหร่จะหายไปเดี๋ยวมันหายไปเองแล้วจะกินอะไรบำรุงมันกินโฟลิกวันละ5 มิลลิกรัมเป็นวิตามินซึ่งจะช่วยบำรุงรังไข่ของน้องๆวัยรุ่นทุกคนนะครับกินไว้ได้เลยถึงแม้จะเป็นโควิดไม่เป็นโควิดก็กินไว้เลยเดี๋ยวจะดีขึ้นเองครับ
เพื่อนผมฝากถามมาครับว่า แฟนเอาไม่มันนะครับควรทำยังไงดีครับ
มันไม่มันยังไง
อ่า
เพื่อนเขาบอกว่ามันไม่มันยังไง
กับคนอื่นมันกว่าครับ
อ๋อกาแฟไม่มันใช่ไหมโอเค เสียงตอบรับสูงมากเลย นะครับ พวกเราลองนึกนะ ของอะไรที่ใช้เป็นประจำเราก็เบื่อใช่ไหมครับ ของอะไรที่เราไม่เคยรู้เราก็รู้สึกตื่นเต้นใช่ไหมครับ อันนั้นเป็นสัญชาตญาณของมนุษย์ เวลาเรามีกิจกรรมหรือเราทำเรื่องอะไรเป็นประจำสม่ำเสมอเนี่ยเรามักจะเบื่อง่ายเรามักอยากจะไปทำอะไรที่มันไม่เหมือนเดิมนึกออกไหมครับ ฉะนั้นถ้าเรามีคู่แล้วมีเป็นกิจจลักษณะแล้วมีกิจกรรมเรื่องนี้เป็นประจำอยู่แล้วให้ปรับเปลี่ยนบ้างเปลี่ยนท่วงท่าบ้างเปลี่ยนบรรยากาศบ้างเปลี่ยนสถานที่บ้างเติมโน่นเติมนี่บ้างนะครับอย่าเริ่มต้นกับแบบนั้นจบแบบนี้มันก็เหนื่อยนะเบื่อนะเพราะฉะนั้นทำตัวว่าคนเดิมแต่เปลี่ยนอย่างอื่นสักก็แล้วกันนะครับจะได้ไม่เบื่อ
เปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนสถานที่เปลี่ยนขั้นตอนเปลี่ยนถุงยางเปลี่ยนอะไรก็ว่าไปใช่ไหมคุณหมอ
เปลี่ยนทรงผมเปลี่ยนเสื้อผ้า
ผมอยากจะถามว่าทำไมรักข้างเดียวมันเจ็บจังเลยครับ
<laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวอย่าเพิ่งลง โอ้ พอคำถามที่มาปั๊บเนี่ยมันโดนไหม โดนทุกคนเคยโดนกันมาบ้างไหม โดนกันทุกคนใช่ไหมครับ นะครับเวลาโดนเราเคยนึกไหมครับว่า รักแล้วมันเจ็บเนี่ยเจ็บแล้วเราจำไหม เราก็ไปรักใหม่ใช่ไหมลูกเอ้ย แล้วบางทีเราก็เจ็บใหม่ถูกต้องไหมครับ แต่เราก็ยังไม่จำเราก็ยังไปรักอยู่ใช่ไหมครับ แสดงว่าอะไรลูกแสดงว่าความรักเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
และทุกครั้งที่เราเจ็บเราก็เรียนรู้เพื่อที่จะมีประสบการณ์ผ่านไปอีกอย่างหนึ่งถูกต้องไหมครับ
ครับ
รักที่เจ็บคือรักที่ไม่สมหวังจริงไหมครับ
ครับ
เราเคยทำอะไรแล้วเราสมหวังทุกอย่างไหม ไม่มีเนาะ
ครับ
ไม่มีงั้นความรักก็เป็นอย่างหนึ่งครับน้องๆที่เป็นวัยรุ่นเนี่ยจะต้องเข้าใจสักนิดหนึ่ง บางครั้งบางคราเนี่ยเราอยู่ในโลกโลกหนึ่งแล้วเราก้าวเข้ามาสู่อีกโลกหนึ่ง สังคมที่เราออกไปจากที่เราอยู่ที่บ้านเวลาอยู่ที่บ้านเรามีคุณพ่อคุณแม่รักเราจริงไหม ไม่เคยผิดหวังและไม่เคยเสียใจเลยเท่าไหร่เพราะพ่อแม่ยังไงก็ยอมเรา แต่พอเราออกจากครอบครัวออกจากบ้านเราเข้าไปสู่สังคมเราเจอผู้ชายอีกคนหนึ่งเราเจอผู้หญิงอีกคนหนึ่งเราเจอกลุ่มหลากหลายอีกคนหนึ่งอะไรก็ตามแต่ เขาก็มีความคิดเขาใช่ไหม เราก็มีความคิดเราถูกไหมครับ
ครับ
ทีนี้เวลาเรามีปฏิสัมพันธ์กันเนี่ย เราก็ต้องตั้งความหวังว่าเราอยากจะสมหวังใช่ไหมครับ บางครั้งบางครามันก็ไม่สมหวังถูกต้องไหมครับ
ครับ
พอไม่สมหวังเราก็กลายเป็นเสียใจถูกไหมครับ น้องๆลองคิดตามไปนะค่อยๆคิดนะ ปกติเรามาเราก็อยู่คนเดียวใช่ไหม แล้วเราก็มีแฟนหนึ่งถูกไหมครับมีคนรักถูกต้องไหมครับถ้าคนรักไปเราก็กลับมาอยู่คนเดียวเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ถูกต้องไหมครับ เราไม่ได้เสียอะไรไปนะ เราอยู่เหมือนเดิมนะ เพราะนั้นเดี๋ยวนี้เราอย่าเอาว่าไม่ได้กลายเป็นเสีย เพราะถ้าเรามองว่าไม่ได้คือเสียเราก็จะเสียใจ เราก็จะเจ็บ แต่ไม่ได้ฉันก็ทำเต็มที่แล้ว แต่ไม่ได้ ถูกต้องไหมครับ
ถูกครับ
นี่ก็สำคัญตรงนี้เพราะฉะนั้นถ้าเราคิดแบบนี้ได้เราจะเจ็บไหมเราจะเจ็บน้อยลง
ครับ
ถูกต้องนะครับแล้วเวลาเรารักใครแล้วคนนั้นเขาไม่รักเราเขาไป เราเคยคิดไหมว่าสักวันหนึ่งเขาจะกลับมาหาเรา เคยไหม เคยไหมครับซึ่งบางคนก็เป็นจริงบางคนก็ไม่เป็นจริงจริงไหมครับ ซึ่งแบบนั้นถ้าเกิดเชื่อพวกบุญพวกกรรมก็ว่าไปแต่จริงๆแล้วบุญกรรมคือเราทำในวันนี้เขาไม่ชอบเราเราก็ทำให้ดีมากขึ้นในที่สุดเขาอาจจะชอบเราก็ได้แต่ถ้าเขาไม่ชอบเราที่เราทำดีขึ้นอาจจะมีคนเห็นความดีแล้วเรามาชอบเราก็ได้เพราะฉะนั้นถ้าไม่ยึดมั่นถือมั่นมากก็ไม่ค่อยเจ็บมากจริงไหมลูกเนาะนะก็เจ็บคนละเล็กคนละน้อยเนาะเจ็บได้เดี๋ยวก็หายเจ็บใช่ไหมครับโอเคครับ
รักคืออะไร